วันนี้เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบข้อดีข้อด้อยข้อเสีย ตัวไหน เป็นยังไงสำหรับเจ้า sonicake Pocket Master กับเจ้า Tank G นะครับ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่กำลังมองหาเอฟเฟกต์ราคาถูกไว้มาเล่นกันเพลินๆนะครับ ผมจะเปรียบเทียบในมุมมองของผมเองนะครับ จากที่ใช้งานจริงทั้งสองตัวนะครับเดี๋ยวเอาทีละตัวก่อน เอาตัว Pocket Master ก่อนนะครับ Pocket Master จากค่าย sonicake แน่นอนนะครับผมราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับ แล้วแต่ร้าน แต่ว่าอย่างตัวนี้เป็นสีแบบถ้าเป็นในพวกสีสีแบบเนี้ยก็ต้องสั่งจากที่จีน ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีร้านในไทยเอาเข้ามาสต็อกขายหรือเปล่านะฮะ อันนี้ผมสั่งจาก ตรงมาจากจีนเลยก็ในแอปส้มเนี่ยแหละนะฮะก็พันพันกลางๆนะครับ แล้วแต่โค้ดส่วนลดนะครับ Pocket Master ตามชื่อนะฮะมันจะเล็กเล็กกว่า Tank G แน่นอนนะครับ มีแค่สองปุ่ม กดแบบนี้นะครับ ตัว in out ก็เป็นโมโน หกจุดสามห้า นะครับ มีช่อง ยู เอส บี ชาร์จไฟ แล้วก็เป็นช่อง โอ ที จี ต่อเข้าอัดเข้าโทรศัพท์ บันทึกภาพบันทึกเสียงพร้อมกันได้นะครับ ข้อดีของมันก่อน ข้อดีผมว่ามันเล็ก เล็กคือแบบพกง่ายเลยนะครับ แล้วก็ ผมแอบชอบเสียงจากโรงงานมัน ดั้งเดิมเลยกว่า Tank G นะ อันนี้คือข้อดีนะ ชอบเสียงที่แทบจะไม่ต้องปรับอะไรเยอะนะครับผมนะไม่ใช่ไม่ใช่ Tank G ไม่ดีนะ Tank G ก็ดีนะครับผมนะ ไอ อาร์ มันก็ลงได้เหมือนกันแหละ แต่เจ้าตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องเขี่ยอะไรเยอะ มันเอามาปรับได้ นิดๆหน่อยๆก็เล่นได้เลยสำหรับผมนะ sound แบบที่ผมชอบ Noise Gate ผมชอบทำมาได้ดี มันเป็นธรรมชาติมากกว่า พวก Modulation ปรับได้กว้างกว่า Tank G Tank G มันจะเป็นแบบเหมือนเขี่ยๆตามค่าถัวเฉลี่ย พอเลยตัวนี้ไปปุ๊บมันก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งและอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะฮะ อันนี้คือข้อดีของตัวนี้ผมรู้สึกมันได้เปรียบกว่าแล้วกันนะอ่ะประมาณนั้นในความรู้สึกผมทั้ง modulation เสียงแตก กับของเดิมที่ให้มาตู้แอมอะไรแล้วแต่ที่ให้มานี้โอเคนะครับผมข้อเสียของตัวนี้อาจจะเป็นข้อด้อยดีกว่าใช้ข้อดีข้อด้อยมันต้องเหยียบขึ้นลงใช่ไหม คราวนี้ถ้าเหยียบขึ้นลงเนี่ยเจ้า Tank G เนี่ยมันจะมีสี่ปุ่มมาเลย นะฮะอันนี้เปรียบเทียบกันเห็นเห็นเลยนะฮะ เราอาจจะต้องใช้ footswitch เพิ่มก็แน่นอนก็น่าจะเป็นพวกช็อกโกแลตอย่างนี้นะครับอย่างผมเองผมมีช็อกโกแลต ตัวแรกเลยนะฮะผมจะเอามันสามารถปรับได้หลายแบบมากตัว MIDI ช็อกโกแลตก็บางคนก็เอามาเปลี่ยน preset โดยที่ไม่ต้องไปแตะต้องตัวนี้มันเลยนะครับ หรือว่า จะเอามาเปิดปิดเอฟเฟกต์อย่างอย่างผมเองผมจะใช้เปิดปิดเอฟเฟกต์นะครับแล้วผมก็จะใช้ตัวนี้ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยน preset ก็จะเหยียบขึ้นเหยียบลงแต่คราวนี้ถ้านี่มันบอบบางใช่ไหมถ้าเหยียบขึ้นเหยียบลงเนี่ยก็จะต้องมีเคสหน่อยผมเคยทำเคสรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับเคสจากร้านจีรังครับซึ่งเป็นเคสที่คุณภาพดีราคาไม่แพงเลยนะครับผมอย่างเจ้า Tank G เนี่ยถ้าใครใช้แค่นี้พอแล้วก็คือพอ ใช่ไหมฮะ การปรับหน้างานเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันควรจะต้องใช้โทรศัพท์ช่วยมันจะเร็วกว่า เข้าไปเขี่ยก็ได้นะฮะจริงๆแล้วกดเข้าไปเขี่ยแต่ว่า Tank G เนี่ยถ้าปรับหน้างานอ่ะหมุนตรงนี้จะง่ายกว่านะครับ แต่เจ้าตัวนี้มันจะเป็นภาษาจีนถ้าเป็นสีสันนะแต่ถ้าเป็นสีดำก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับตัวนี้ต้องเข้าแอปแต่แอปมันเชื่อมเร็วอ่ะลืมบอกไป ตัวเนี้ย Tank G ได้เปรียบตรงที่ว่ามี เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับก็ต่อตรงได้เลย แต่ว่า Tank G out เนี่ยจะออกเป็น mono ถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่ใช่สเตอริโอนะครับ ส่วนเจ้า out ตัว sonicake เนี่ยจะ out เป็นสเตอริโอได้ใช้หัวสองขีดแยกใช้ Y cable อ่ะ ออก out หนึ่งแล้วเป็น Y cable สอง เพื่อนๆน่าจะนึกออกนะ เออนะครับเอ่อ ผมว่าเวลาอัดเสียงเนี่ยมันถ้าอัดเสียงบันทึกโทรศัพท์เนี่ยมันก็ได้ทั้งคู่อ่ะอันนี้อาจจะได้เล็กด้วยนะครับ จะส่วนแต่ว่าเจ้าเนี่ยมันไม่มีช่อง ออกหูฟังแต่ว่ามันก็ทำได้ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ Type C ตัวนี้ออกไปต่อเข้าโทรศัพท์หรือกล้องก็ใช้ช่องเนี้ยเป็นมอนิเตอร์ได้จะเสียบหูฟังจะ ออกลำโพงอะไรที่เพื่อนๆมีก็ได้ส่วนเจ้าตัว Tank G มันจะมี รูหูฟังได้เลยเสียบซ้อมได้เลยนะครับก็คือมีสายหูฟังมา แจ็ค สามจุดห้า เนี่ย ไม่ต้องแปลงหัวอะไรเลยก็เสียบซ้อมได้เลยนะครับ แล้วก็มีช่องที่เป็นเอ่อ โอ ที จี อันนี้ต้องใช้สามขีดนะสำหรับ Tank G นะครับ Tank G เนี่ยบางคนก็ไม่พอเวลาเหยียบถ้าจะเหยียบเปลี่ยนแบงค์เขาเรียกเปลี่ยนแบงค์ใช่ไหมขึ้นลงก็ต้องเหยียบพร้อมกันก็อาจจะใช้เจ้าช็อกโกแลตเนี่ยมาช่วยด้วยหรือว่าถ้าไม่ได้อยากใช้ช็อกโกแลตอยากใช้แค่ อ่าเปลี่ยนแบงค์ up down ก็ไปหาซื้อตัวนี้มานะครับ Q Tuner ของ mvave เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวลองเปิดพร้อมกันดูนี่เชื่อมเร็วมากเลยเชื่อมกันแล้วมันเชื่อมกันแล้วเห็นไหมเดี๋ยวผมจะกดให้ดู เนี่ยนะเนี่ยเปลี่ยนเป็นหกแล้วแบงค์หก ลงมาแบงค์ห้าพกไปแค่นี้ได้เลยนะครับมันก็จะข้อมันก็ช่วยที่ไม่ต้องมาเหยียบคู่กันพร้อมกันนะเอออันนี้คือข้อดีสำหรับ Tank G นะ โอเคส่วนในเรื่องของเสียงนะฮะ ที่คลิปที่เพื่อนๆได้ฟังฟังไปสลับไปสลับมาระหว่างเจ้า Pocket Master กับเจ้า Tank G นะฮะที่ผม อัดและบันทึกให้เพื่อนๆดูเนี่ยฟังเปรียบเทียบเอาดูแล้วกันแต่ว่าถ้าถามผมถ้าจะให้ผม ซื้อณตอนนี้เลยผมชอบ sonicake แต่ต้องซื้อฟุตเพิ่มนะครับเอามา add ไซน์ทำนู่นทำนี่ได้ผมรู้สึกว่าเสียงมันปรับกว้างกว่านะครับ Tank G แน่นอนถ้าไม่ได้คิดอะไรมากก็ ก้อนเดียวแท่งยาวๆพกได้นี่ไปเลยนะครับผมแต่ถ้ามาคิดถึงว่าถ้าเกิดเราซื้อ sonicake เนี่ยแล้วเราต้องไปซื้อฟุตเพิ่มราคาก็ up ไปหลายเหมือนกันนะถ้าเพื่อนๆซื้อ sonicake สองพัน กว่าบาทนะครับซื้อฟุต ช็อกโกแลตประมาณ เจ็ดแปดร้อย มั้งจำไม่ผิดนะก็ตีเป็น สามพัน แล้ว Tank G เนี่ย ตอนนี้ก็ถ้าเกิดก็ร้านในไทยก็ สองพัน กว่าบาทประมาณนั้นฮะถ้าพันกลางๆก็อาจจะเป็นมือสองหรือพันต้นๆก็ต้องลองไปหาดูเองนะฮะง่ายกว่านั้นก็ซื้อตัวนี้เพิ่มตัวนี้สี่ร้อยกว่าบาท ไม่แพง สี่ห้าร้อย นะครับจบเลยนะฮะสำหรับคู่ Tank G นะตอนนี้มันก็มีเอฟเฟกต์ออกมาเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็น จี พี ไฟว์ Valeton อะไรที่เป็นเซตเล็กอะไรก็ตามตอนนี้เพื่อนๆต้องไปลองดูข้อมูลเอาเองครับถ้ามีอะไรมาอัปเดตก็จะมาแบ่งปันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ในช่องผมอู๋เกงแดงด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจมาแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆดีๆแบบนี้ทั้งเรื่องอุปกรณ์ทั้งเรื่องการเล่นกีตาร์นะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ